สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นนิ่นนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ night routine ให้ทุกคนชมไปพร้อมๆกันว่าเราใช้สกินแคร์อะไรบ้างนะคะ พวกเซตแรกที่จะใช้ก็จะเป็นพวกที่เป็นเฉพาะจุดนะคะ ก็จะมียาทาสิว มีเป็นตัว Dark Spot Corrector แล้วก็มี Eye Cream นะคะ ถ้ามีสิวก็จะแต้มสิวก่อนตัวนี้เป็น Kinda M คิดว่าทุกคนก็น่าจะใช้กันเป็นปกติอยู่แหละ อันนี้เนื้อมันจะเป็นน้ำๆนะ ฉุนๆนิดนึงเพราะว่าผสมแอลกอฮอล์แต่ว่านุ่นรู้สึกว่า มันช่วยให้พวกสิวแบบ อย่างเงี้ยสิวแดงๆสิวอักเสบอะไรเงี้ยมันยุบเร็วนะคะ คืนเดียวก็ยุบละ ก็จะแต้มไป จริงๆเคยได้ยินคุณหมอเขาบอกว่าทาทั่วหน้าเลยก็ได้นะ แต่ว่าช่วงนี้หน้าแห้งนะคะ ก็เลยแต้มแค่เฉพาะที่มันเป็นสิว ช่วงที่เรารอเขาแห้งตัวนี้ก็จะเป็น eye serum นะคะ ของ L'Oreal เขาจะมี applicator เป็นหัวลูกกลิ้งแบบนี้แล้วปกตินุ่นก็จะทาแบบนี้ กลิ้ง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 มันสนุกนะเพลิดเพลินนี่ทุกคนรูดเนี่ยตัวนี้จะเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไฮยาลูรอนบวกคาเฟอีนนะคะ ช่วยให้ผิวใต้ดวงตาเราแบบฟูขึ้นนะ ก็จะรูดแบบนี้แล้วก็เอามา tap ข้างบนด้วย ซึมอย่างรวดเร็วมาก แต่ว่าเขายังจะมีความแบบ ชุ่มชื้นนุ่มฟูเพราะว่ามีไฮยา ก็เลยชอบเปปเซตเพราะว่าถ้าเป็นตัวที่มันเป็น eye cream หนักๆอ่ะ ส่วนใหญ่นุ่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันจะรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ใต้ตา แล้วก็ dark spot อันนี้ก็คือเพื่อนสนิทเราแนะนำมานะคะ ทุกคนน่าจะรู้ว่านุ่นเคยเลเซอร์กระมา อันนี้มันก็จะมีขึ้นมาบ้างเพราะว่ามันหลายปีแล้วนะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่เอาไว้แต้มพวกฝ้าพวกกระนะคะ มันก็จะมีตรงนี้ที่แบบ รู้สึกว่ามันเข้มแล้วก็จะแต้มลงไปอีก แล้วก็รอเขาแห้งอีกเหมือนกัน ก็จะมีสารที่ช่วยทำให้ฝ้ากระเรามันจางลงไปนะ แล้วก็จะรอประมาณหนึ่ง หลังจากที่พวกที่เราทาเป็นจุดเขาแห้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ก็จะทาเรียงลำดับจากที่มันเหลวสุดก่อนมา เนื้อหนักสุดนะ แล้วก็จะทาเป็นฮาดะขวดสีทอง ตัวนี้ทาสนุกมาก วอร์มวอร์มแล้วก็แปะลงไป
เข้มข้นมาก เพราะว่ามีส่วนผสมของไฮยาลูรอนิกแอซิด ห้า ชนิด
เนื้อเขามันจะมีความหนืดประมาณหนึ่งเวลาทามันจะรู้สึกเหมือนผิวมันอุ้มๆอ่ะ ผิวมันจะเต่งๆดี เป็นตัวแบบเตรียมเพื่อที่จะลงสกินแคร์ในขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้ก็ซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะนะเขาก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้เรายาวนานเลยนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น moisture gel นะคะ เป็นของ Skintific
เขามี เอ็ม เอส เอช ไนอาซินาไมด์ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของสกินทิฟิก มีสารเพิ่มความกระจ่างใส ซ่อมแซมผิวให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขน
ตัวนี้จะช่วยลดจุดด่างดำได้ด้วย แล้วก็ทำให้ผิวแบบอุ้มน้ำอิ่มฟู เนื้อเจลเขาก็จะหยุ่นๆเหมือนเยลลี่เลย เวลาทาเราก็จะแตะมาอย่างนี้เห็นไหม มันมีความ นุ่มหยุ่น แล้วก็จะทาไปเลยนะคะ ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะใช้กับกัวซา เพราะว่าตัวนี้เนื้อเขามันจะมีความ firm ๆเวลาเราเกลี่ยมันก็จะดูเป็นแบบซึมซาบเข้าไป แต่ว่าจะมีความเป็นชั้นเคลือบอยู่บนผิวเรานะ มันจะมีช่วงทิ้งจังหวะให้เราสามารถ เอากัวซามาลูดได้นะคะ แล้วตอนที่ทาก็จะแบบเย็นๆแบบรู้สึกปลอบประโลมผิวเดียเพราะว่ามีใบบัวบกแล้วก็เซรามายห้าชนิดนะคะ แล้วกัวซาก็ช่วย ปลอบประโลมผิวเหมือนกัน ทำให้แบบสกินแคร์มันซึมเข้าสู่ผิวได้แบบดี แล้วก็หินมันก็จะเย็นๆนะคะ ใต้ตาก็ลูดไปอย่างนี้ ตรงร่องแก้มก็อย่างนี้ ลูดออก ลูดออก เนี่ยตัวครีมเขาก็คือซึม แต่ว่าเขาก็มีความลื่นผิวอยู่ ช่วยให้เราแบบสามารถใช้ กัวซาได้ ปกตินุ่นก็จะลูดๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอเขาซึมเราก็จะหยุด ถ้าเป็นตอนเช้าก็จะทาแค่ตัว moisture gel นะ แล้วก็ทาครีมกันแดดแล้วก็แต่งหน้าได้เลยนะคะ แล้วตอนกลางคืนก็จะ add เพิ่มเป็นตัวนี้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเพิ่มขึ้น แล้วก็บางวันเราก็จะทาเป็นเรตินอลด้วยนะ
ตัวนี้จะเป็น กาวิช Retinol Complex Concentrate Serum นะคะ เป็นเรตินอล หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้มข้น
นุ่นก็จะกดมาประมาณนี้ แล้วก็ทาไป เราจะทามอยเจอไรเซอร์ลงไปก่อน แล้วก็ทาเรตินอล แล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์อีกทีนึงนะคะ เพื่อให้ผิวเราไม่ระคายเคือง สำหรับคนที่ยังไม่เคยทาเรตินอลมาก่อนก็ไปเริ่มที่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆก่อนได้ ตัวนี้เขาจะมี double encapsulate ด้วย ช่วยให้แบบอนุพันธ์ของวิตามิน เอ มันค่อยๆปล่อยออกมา เรตินอลเขาก็จะช่วยหลายอย่าง เป็นเหมือนแบบทั้งลดริ้วรอยเล็กๆ ลดเลือนจุดด่างดำ เสริมสร้างคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปฟังหมอใน TikTok บ่อยๆนะคะ เขาก็จะมาบอกว่า เออ อายุเยอะแล้วก็ควรจะมีอะไรที่มันเสริมผิวขึ้นมาอีกนะ เรตินอลก็เป็นตัวที่ทำให้ผิวมันแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะระคายเคืองได้ แล้วก็ทาเป็นมอยเจอไรเซอร์ครีมเข้าไป ตัวเซราวีนี่
มีส่วนประกอบของเซรามายที่สกัดจากพืช สาม ชนิดที่จำเป็นต่อผิว แล้วก็มีเทคโนโลยี เอ็ม วี อี ช่วยควบคุมแล้วก็ปล่อยสารสำคัญออกมาอย่างช้าๆ อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผิวเราชุ่มชื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เนื้อเขาจะค่อนข้างแน่นนะแต่ว่าซึมง่ายเหมือนกันนะ อย่างตัว moisture gel เมื่อกี้เขาก็จะช่วยเรื่องความกระจ่างใสด้วยนะคะ เป็น brightening แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแค่ moisture เฉยๆ ตัวนี้ชอบเพราะว่าอ่อนโยน มันไม่มีกลิ่นเลย เพราะว่าผิวแพ้ง่าย ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบผสมน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย ปกติผิวหน้าก็จะลงเท่านี้นะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว lip mask lip mask จะใช้เป็นของ Lip It ค่ะ กลิ่นนี่ ลิ้นจี่ rose เปิดออกมาแพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้ นุ่นชอบมากอันเนี้ย เพราะว่ามันไม่เปื้อนมือ แล้วเนื้อเขาก็จะ melt ปากก็จะแบบจุบุนะ เพราะว่าเขามีมอยเจอไรเซอร์เหมือนกัน ส่วนวันไหนที่สระผมนะคืออย่างเช่นวันนี้ หวีอันนี้ก็ดีของเวทบัชนะคะ จะมีรูๆเอาไว้ไดง่าย เพราะเขาสร้างมาสำหรับเอาไว้หวีผมเปียกเวลาหวีมันก็จะไม่กระชากผม ตัวนี้เป็น Lucido L Argan Oil นะคะ เป็นทรีทเมนต์บำรุงผม สองปั๊ม เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ warm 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 ก่อนแล้วก็เอามา จับสางๆอย่างนี้นะคะ บีบเข้าไปให้น้ำมันอาร์แกนเขาซึมเข้าไปในเส้นผมเรา หลังจากนั้นเราก็ค่อยไปไดร์ผมนะคะ ตัวนี้มันจะหอมเป็นแบบเหมือนกลิ่นดอกไม้อ่อนๆนะคะ ผมก็จะบำรุงประมาณนี้ค่ะ ก็คือใส่เป็นน้ำมันบำรุงผมเข้าไปนะคะ ผิวตัวก็จะใช้เป็น เจอเก้นค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะครีมที่ลองใช้ในท้องตลาดมันไม่ค่อยทำให้ผิวนุ่นชุ่มชื้นเลย อาจจะชุ่มชื้นบ้างแต่ว่ามันเหมือนกับว่ายังแห้งอยู่นะ ก็เลยจะใช้เจอเก้น Oil Infused Softening Vanilla นะคะ เป็นกลิ่นวานิลา ให้ผิวนุ่ม แล้วก็กลิ่นวานิลาหอมมาก เนื้อก็จะหนักอยู่ เหมาะสำหรับทาก่อนนอน ทาไปเลย ซึมเร็วเหมือนกัน ชอบอะไรที่มันตึบๆผิวอะ บางคนอาจจะชอบแบบบางเบานะ แต่นุ่นชอบแบบที่มัน เคลือบผิวแล้วมันดูแบบให้ความชุ่มชื้นแบบจริงๆอะ ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ แถมแถมตอนกลางวันเนาะ ครีมกันแดดหน้ากับครีมกันแดดตัวโหเยินมาก ครีมกันแดดหน้าก็จะใช้เป็น Banana Boat Daily Moisture นะคะ ก็คือมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก ตัวนี้ทาดี แล้วก็ราคาดี ส่วนใหญ่ก็จะเน้นครีมกันแดดที่เนื้อบางเบา แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก แล้วก็ พี เอ สี่บวกนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แหละ แต่ว่าช่วงนี้จะชอบอันนี้เป็นพิเศษ ก็จะเป็นเนื้อแบบ ประมาณนี้ ทาแล้วหายมาค่ะ รวดเร็วทันใจมาก แล้วก็ครีมกันแดดตัวจะใช้เป็น Vaseline Daily Sun Refreshing Serum นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเหมือนกัน เนื้อมันจะเป็นแบบ เกลี่ยง่าย ปุ๊บเป็นเซรั่ม อย่างนี้ ทาตอนกลางวันจะรู้สึกไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็มีความแบบเย็นๆผิวด้วย อันนี้ก็จะเป็น Night Routine นะคะ ที่ทำ ทุกคืนก่อนนอน ใครที่มีปัญหาเหมือนกันที่เป็นแบบฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีตัวสกินแคร์แนะนำนุ่นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์คุยกันไว้ได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็กำลังตามหาพวกที่มันลดรอยด่างดำอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่เจอตัวที่ถูกใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผิวช่วงนี้กับสกินแคร์เซตนี้ที่ใช้นะคะ คลิปนี้ก็มาให้ทุกคนดู skincare routine กันเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้องไปนอนเลย